เจนุตะลุยธรรมจ้ะตอนนี้เจนุอยู่ที่หาดใหญ่นะครับภาคใต้เจนุมาร่วมงานพุทธาภิเษกสมโภช พระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็สองสมเด็จครับ
อิมานิ
สมเด็จวัดระฆัง แล้วก็หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับตอนนี้เราอยู่ที่
ปัญจ สิกขาปทานิสีเล
สมาคม เมตตาธรรมมหาโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้
นะ สุข ติงยันต
สิมาคมเมตตาธรรมมหาโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้ครับวันนี้มีเหล่าดารานักแสดงสายบุญนะครับมาร่วมงานมากมายนะครับเจนุเห็นบรรยากาศแล้วนะครับคนที่มาร่วมบุญ
สีเล นะโภค สัมป ทา สีเล นะ นิพุติงยันติทัสสีลังวิโสทะเย
เยอะเหลือเกินท่านผู้ชมครับเจนุขนลุกอะนะครับเดี๋ยวเจนุจะพาไปชมบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นบรรยากาศที่เป็นบุญนะครับสำหรับพุทธศาสนิกชนจริงๆนะครับในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้เดี๋ยวตามเจนุมาเลยนะครับหลังจากชมบรรยากาศแล้วเจนุจะพาไปพูดคุยนะครับกับท่านนายกสมาคมที่ท่านดูแลสมาคมแห่งนี้อยู่แล้วก็ดารานักแสดงที่มาร่วมงานครับมีใครบ้างตามเจนุมาเลย
สาธุ วิปัติปฏิปาหายะ สัพพสัมปตยาสัพพทุกข วินาสายะธรรมจัก ปุรูธมังคลัง วิปัติปฏิปาหายะสัพพสัมปยาสัพพพยะ วินาสายะธรรมจักภูธมังคลัง วิปัติปฏิปาหายะสัพพสัมปยา
หลวงปู่ทวดนะครับไม่หลวง ทำไมมายังไงมาเครื่องบิน เมื่อกี้ไหน เมื่อกี้ไหน
สัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาปตันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ พระพุทธองค์ องค์พระอวโลกิเตศวร
นัมปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสเรสถาปาริตุมังเตเตมหาพระสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุโคชินาชาข้าวของไหลมานักชาลิติ บุญบารมีไพศาลทุกผู้นามตนเธอ ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญเพียรไซ ในสมัยหนึ่งที่ได้แสดงในรับบทของพระ สาธุสาธุสาธุ
จงจำไว้คนดีแม่นี้รักเจ้าสุดหัวใจ
แต่ก็ช่วยเหลือสังคม เพราะฉะนั้นบุญมีจริงครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ บุญมีจริง
เวียนว่ายตายเกิดมาแล้วกี่ครา บุญและกรรม ชักนำพาเราให้เจอ จะจากนี้จะจากไหน ไม่ช้ายังไงต้องเจอไม่มีทางหลีกหนี ได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่แจ็คไอเฟลครับ ตอนนี้เราอยู่กับดาราศิลปินสายบุญครับ ที่มาร่วมในงานนี้
ครับผมก็รู้สึกอันดับแรกก็รู้สึกอิ่มบุญเลยนะครับวันนี้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณป๊อปด้วย
ครับ อือฮึ
ที่ได้ชวน ก็บอกตรงว่า ตื่นเต้นมากที่ได้มาร้องเพลงในงานบุญแบบปกติผมจะร้องเพลงคอนเสิร์ตบึ้มๆนะครับ
ครับครับผม
วันนี้ต้องทำตัวเรียบร้อยชูมือชูไม้ได้นิดหน่อย
ไม่เหมือนกับบรรยากาศงานวัดแต่ว่าอบอุ่นนะฮะอบอุ่นนะเห็นพี่แจ็คร้องเพลงแล้ว
ใช่ อบอุ่นครับ
เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ร้องเพลงพระสีวลีอย่างเดียวมีเพลงของตัวเองด้วย
ใช่ ครับ วันนี้เอาเพลงตะเกียงวิเศษมาฝากด้วยครับผม
อ่าฮะ ครับ
ก็ทักทายแฟนที่หลายๆคนที่รู้จักด้วยที่ยังจำกันได้เพื่อรีมายตัวเองนะครับแต่ที่งานไฮไลท์จริงๆก็คือร้องเพลงพระสีวลี
ครับ ครับเห็นแฟนเพลงพี่แจ็คเยี่ยวเยี่ยวอยู่เยอะแยะอยู่นะครับรุ่นในสมัยโน้นนะครับตะเกียงวิเศษ
ครับผม
นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของบุญมีเสียงพระสวดด้วยพี่แจ็ค
ใช่ วันนี้ เราอยู่ท่ามกลางบุญในขณะที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ส่งบุญไปทางบ้านด้วย
ครับผม
มีเสียงพระอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะงั้นคนไม่ว่าจะเป็นนุสา ลูกศิษย์ที่อยู่ทิศทางใดนะครับ
ครับผม
อยู่ตรงนี้อยู่ช่องนี้เราก็อิ่มบุญไปพร้อมๆกัน
ครับผมพี่แจ๊คจ๋าทุกคนสามารถร่วมบุญกับพวกเราได้เพราะว่าตอนนี้บุญมันออนไลน์
ได้ครับผม ครับผม
นะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถอนุโมทนาสาธุได้โอเคนะครับได้ร่วมบุญกันเรียบร้อยได้พูดคุยกับพี่แจ๊คนิดหน่อยพี่แจ๊คจ๋าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้มีผลงานก็คือภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีนะครับที่กำลัง
ครับผม
on air
นิดนึงครับพระสีวลีนี้แสดงเป็นอะไรนะฮะ
แล้วก็ เล่นเป็นเจ้าชายฤทธิชวีครับผมแล้วก็ได้แต่งเพลงให้พระสีวลีด้วย
ครับผม โอเค
และส่วนงานผลงานละครก็ละครนี่เกียรติยศช่อง
ครับ
7 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะติดตามผมก็ติดตามได้ทางแจ็คไอเฟลนะครับในเพจ
ครับผม
Facebook นะครับพิมพ์คำว่าแจ็คไอเฟลเลยครับผม
ก็จะเห็นเลย
ถ้าหาเห็นเลยครับภาษาไทยภาษาไทยครับผม
นะครับสามารถ ครับผมสามารถไปกดติดตามนะครับที่เพจของแจ็คไอเฟลได้นะครับติดตามผลงานพี่แจ็คครับเราได้พูดคุยกับดาราสายบุญของแท้ดูหน้าอิ่มเอิบเหลือเกินยิ้มหล่อ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
<laughs> ท่านผู้ชมจ๋าเจ
ไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อน
นุอบอุ่นนะ
ไม่ร้อนยา นิดๆหน่อยๆไม่ร้อนเลยครับไม่ร้อนเลยครับอิ่มบุญวันนี้ลมเย็นสบายนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวบ้านทางบ้านผู้ชมทางบ้านได้ซึมซับบรรยากาศแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากร่วมกันทำบุญก็ได้เลยครับ
<laughs> โอเค ครับโอเค ครับผม ได้เอาเป็นว่าอย่าอิจฉาเจนุที่อยู่ได้อยู่ใกล้คนหล่อนะจ๊ะแต่ขอให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกับพี่แจ็คแล้วก็พวกเราเหล่าศิลปินดาราสายบุญครับไปว่าพี่แจ็คไปฟังธรรมต่อแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้ร่วมบุญกันด้วยโอเคบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสาธุคัรับสาธุสา
บ สาธุสาธุครับ ตอนนี้เจนุตะลุยธรรมนะครับอยู่กับนายกสมาคม เมตตาธรรมมหาโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้ครับเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับท่านนะครับว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำไมวันนี้จัดได้ยิ่งใหญ่แบ่งแบบนี้นะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจนุครับขออนุญาตครับท่านวัตถุประสงค์ในการจัดงานเลยครับ
การ สร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมครั้งนี้นะครับ เกิดจากสาธุชนทั้งหลายที่มีศรัทธาเดียวกัน
ครับผม
นะครับ แล้วก็หล่อหลอมกันเป็นหนึ่งเพื่อที่อยากมีองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของ การรวมจิตใจนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่สร้างครั้งนี้ เราปั้นขึ้นมาใหม่
ครับผม
เราไม่ได้เททองบล็อกคนอื่นที่เขาเททองมาเป็นสร้างใหม่ปั้นใหม่นะครับแล้วก็เป็น
อือฮึ ครับผม
องค์แรกของประเทศไทยก็ว่าได้ที่มีการสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมหาจักรพรรดิกวนอิมเหนือใต้
สาธุ
เราสร้างทีเดียวพร้อมกัน2องค์ครับ
อ่ะฮะ
ครับนั่นก็คือ
เป็นคู่แฝดใช่ไหมฮะครับผม
คู่แฝด เราเลยใช้คำว่ามหาจักรพรรดิแฝด
โอ้นะครับ
ครับ ครับผม
ทุกคนต้องมากราบไหว้นอกจากมหาจักรพรรดิกวนอิมแล้วยังมีสองสมเด็จด้วย
ใช่ สองสมเด็จด้วยก็คือสมเด็จเจ้าปะโคะนั่นก็คือเป็น พระคุณเจ้าที่สาธุชนทั้งหลายมีในภาคใต้เนี่ยมีความศรัทธาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ท่านไม่ใช่เป็น ผู้ที่มีชาวใต้ศรัทธาอย่างเดียวเรียกว่าทั่วสารทิศ
ทั่วโลก
ใช่ศรัทธาใน
ครับนั่นก็คือ
หลวงปู่
หมดนั่นแหละ
ครับผม
ครับผมนอกจากหลวงปู่ทวดแล้วก็ยังมี
สมเด็จโตวัดระฆังครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดาเลย
ครับ นอกจากจักรพรรดิกวนอิมแฝดแล้วก็สองสมเด็จก็มีบารมียิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ครับผม
นะครับเราก็เลยทำ จัดงานครั้งนี้เลยเททองพร้อมกัน4องค์
โอ้โหสาธุครับ
ครับ เททองเสร็จแล้วเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมาที่บนเขาคอหง
ครับครับผม
นะครับ และอีก1เดือนที่ผ่านมาคือวันนี้
อือฮึ
เราได้ มาร่วมกันพุทธาภิเษกให้ทั้งสองสมเด็จและทั้งกวนอิมมหาจักรพรรดิได้ศักดิ์สิทธิ์
ครับนี่เป็นวาระที่สองแล้ว
วาระที่2
ท่านนายกครับฝากพุทธศาสนิกชนครับฝากนักบุญทั้งหลายหน่อยว่าจะมากราบไหว้ได้ที่ไหนครับ
ครับ ก็ เรียนเชิญไปถึงวาระที่3 เราจะอัญเชิญองค์พระที่เรา
อ๋อ
เททองแล้วก็ พุทธาภิเษกอัญเชิญท่านขึ้นเหนือ
ครับผม
ไปไว้ที่วัดพรหมมหาปัญโยหรือว่าวัด้ถ้ำเมืองนะ
โอ ครับผมที่
ครับ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอเค
เราจะร่วมกันยกพระขึ้นเหนือเปรียบเสมือนตัวเราและท่านได้อยู่เหนืออุปสรรค
ครับผม ครับผม
อยู่เหนือภัยพิบัติเราทั้งหลายจะได้สงบสุขด้วยกัน
ครับผมพวกเราชาวพุทธก็จะได้อานิสงส์ร่วมด้วย
ครับขอให้ได้บุญเท่ากัน
นะครับ ครับผมแล้วถ้ามาภาคใต้ต้องมากราบไหว้ที่ไหนครับท่าน
ถ้ามาภาคใต้ก็ต้องมาที่สมาคมเมตตาธรรม มหาพระสัตว์กวนอิมภาคใต้นะครับก็เป็นสมาคมที่ เพิ่งจะครบรอบ1ปี
ครับผม
นะครับเราก็เลยจัดตั้ง องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมให้เป็นที่หล่อหลอมจิตใจ
ครับผม
ของชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาและก็ต้องเรียนว่าสมาคมเมตตาธรรมมหาสัตว์กวนอิมภาคใต้มีเครือข่ายศาลเจ้าในเครือพระสัตว์กวนอิมทั้ง14จังหวัดเลย
ครับผม
นะครับผม
โอ้
แล้วก็ในปีต่อไปเราก็จะสร้างกวนอิมองค์นี้ไปถวายทุกจังหวัดของภาคใต้
โอ้สาธุครับท่านผู้ชมครับสาธุมากๆครับนี่ก็คือวัตถุประสงค์นะครับในการสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วก็สองสมเด็จนะครับที่ท่านนายกได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วเอาเป็นว่ามากราบไหว้ตามนี้เลยก็แล้วกันครับเดี๋ยวเจนุกับท่านนายกไปฟังพระสวดก่อนนะจ๊ะ ท่านผู้ชมจ๋าตอนนี้เจนุอยู่กับเจ้าพิธีในงานนี้โดยตรงเลยครับท่านอาจารย์ป๊อปโชตนภรเดี๋ยวเจนุพาไปคุยกับท่านครับโอเคสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนี่คือต้นเรื่องนะครับที่นำศิลปินดาราสายบุญมาร่วมงานที่นี่นะครับที่นี่หาดใหญ่ท่านผู้ชมจ๋าอย่างที่ได้เห็นภาพบรรยากาศไปแล้วนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่เป็นบุญจริงๆครับมีดารานักแสดงมาหลายท่านมาแล้วก็เจนุเห็นท่านอาจารย์ป๊อปได้เป็นเจ้าพิธีที่นี่ด้วย
ก็วันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับสมาคมเมตตาธรรมนะครับ
ครับผม
พระมหาโพธิสัตว์นะครับกวนอิมก็คือเป็นงานที่เขามีพิธี
โพธิสัตว์ ครับ
พุทธาภิเษกสมโภชนะครับ
ครับผม
องค์อวโลกิเตศวรมหาจักรพรรดินะครับแม่กวนอิมนะครับก็คือเป็นปางพันกร
ครับ ครับผม
ภาคเหนือใต้แล้วก็สมเด็จคู่ตอนนี้คือว่าเสียงหายหน่อยนะครับเพราะว่าโอ้โหลุยมากเลยช่วงนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอัญเชิญเทวดาแบบกึกก้องไปทั่วสามภพสามภพสามโลกเลยนะเมื่อกี้
ใช้พยายามใช้จิตมากกว่าวันนี้ก็มี
ครับผม
เพื่อนๆพี่ๆนะครับ
ครับ
ดารานักแสดงมากมายเลยมาร่วมกิจกรรมบุญให้สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับคือไม่ได้เป็นพิธีอะไรมากมายคือใช้จิตในการขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพียงนิดหน่อยนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
ก็มีเริ่มพิธีตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่วันนี้นำนักแสดงดารานะครับมาร่วมกิจกรรมบุญมาเผยแพร่บุญบารมีพระสีวลีเพราะว่าเป็นพิธีใหญ่จริงๆที่ว่า
ครับ จ๋า
มีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชครับ
ครับอาจารย์จ๋า ตอนที่อาจารย์สวดเนี่ยเห็นศรัทธาญาติธรรมแบบโอ้โห
ไม่ได้สังเกตเลย
พนมมือเอาจริงๆ
นั่งจิตนั่ง
เจนุมองท่านผู้ชมอยู่นะฮะแบบเขาอนุโมทนาสาธุแล้วก็ทึ่งเสียงอาจารย์ก้องจริงๆ
ครับ สาธุครับ ขนาดเสียงแหบนะครับเนี่ย
นะครับ
<laughs> ช่วงนี้
<laughs> ถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้เราเอาดารานักแสดงในภาพยนตร์พระสีวลีมาโชว์ตัวด้วยอาจารย์ครับ
ครับผมครับ ใช่ครับผมครับวันนี้ก็มีพี่เอพศินนะครับพี่แจ็คไฮเฟลนักร้องแล้วก็มีน้องตวงสาวิกามาด้วยนักแสดงหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้นะครับ
ครับผม อ๋อ ครับผม
นักบวชนะครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพระเอกเจนุตะลุยธรรมครับ
เย้
<laughs> นะครับก็ร่วมแสดงด้วยรับเกียรติไปด้วยนะครับถือว่าได้มาสร้างสีสันแล้วก็สร้างประวัติในการเผยแพร่สาวกพระพุทธเจ้ารูปหนึ่งที่มีบุญและบาป
ครับผม ครับ
แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้เกิดการกระทำความดีให้เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็เป็นที่รู้จักการเผยแพร่นะครับโดยเฉพาะที่สมาคมนะครับเมตตาธรรมแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ที่เกี่ยวกับเรื่องของสายบุญที่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อให้ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวหาดใหญ่นะครับให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขครับผมครับ
ครับผม ครับผมครับก็สาธุนะครับกับท่านอาจารย์ป๊อปเจโนถือว่าอาจารย์ป๊อปเป็นต้นบุญจริงๆครับถ้าไม่มีอาจารย์ป๊อปเหล่าดารานักแสดงก็ไม่ได้ไปร่วมบุญดีๆอย่างนี้นะครับเจโนต้องกราบงามๆเลยนะครับกราบงามๆโอเคเดี๋ยวเราไปฟังพระสวดกันครับ
ครับผม สาธุครับ สาธุครับสวัสดี
สัตว์กวนอิมปางพระมหาจักรพรรดิ โพธิสัตว์กวนอิม พันกรเหนือใต้ ซึ่งเราได้ทำการหล่อเป็น องค์แฝด หากไม่ได้รับ ความอนุเคราะห์ จาก เจ้าของสถานที่ ที่จัดพิธีคือโรงเรียนสอนขับรถ หาดใหญ่กาเทนเนอร์ ท่านได้ให้ ความร่วมมือ และก็ได้ร่วมทุน ในการ เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ โดยไม่ได้คิดอะไรครับ ก็ขอกราบพระคุณไว้ณที่นี้ ด้วยครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็กราบสวัสดีท่านประธานในพิธีนะครับ แล้วก็ประธานนายกสมาคม ประธานนายกมูลนิธินะครับ แล้วก็ สาธุชนคนบุญทั้งหลายนะครับกับผมนายตินวรเวช ลุงมณีวรรณนายกสมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้นะครับ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ท่านทั้งหลายได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านได้มาร่วมงาน พุทธาภิเษกองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและสองสมเด็จ คู่สยามนะครับก่อนอื่นกับผมให้ขออนุญาตเรียนแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าสมาคมเมตตาธรรมมหาพระโพธิสัตว์กวนอิมภาคใต้ได้ก่อตั้งครบรอบ1 ปีเมื่อวันที่ 1 สิงหา 2563 ทางคณะกรรมการ จึงได้ดำริที่จะสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมปางมหาจักรพรรดิกวนอิมเหนือใต้และสองสมเด็จนั่นคือสมเด็จเจ้าประโคะหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จพระพุทธจารย์โตธรรมรังสีวัดระฆังวัตถุประสงค์เฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวาระโอกาสครบรอบ 88 พระชนมพรรษา ในโอกาสนี้ ผมขอให้ ขอบพระคุณในความเมตตาของทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนรวมถึงสาธุชนใจบุญทั้งหลายที่ได้ร่วมกัน เททององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม จนสำเร็จเกิดขึ้นในวันที่ 20 กันยา ที่ผ่านมาตั้งแต่ วันนั้นจนถึงวันนี้ครบ 1 เดือนเต็มนะครับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ท่านเห็นนะครับอยู่หน้าผมและก็หน้าท่านทั้งหลายนี่คือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมและสองสมเด็จคู่โลกานั่นก็คือสมเด็จเจ้าพระโคและสมเด็จพระพุทธจารย์โต นะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นบุญที่ท่านทั้งหลายได้มีส่วนในบุญในครั้งนี้ เป็นบุญทั้งหลายที่ท่านได้มีโอกาสร่วมกันจารึกแผ่นทอง จารึกดวงบุญ จารึกชื่อนามของท่านลงในแผ่นทอง จนทำให้งานครั้งนี้ได้กำเนิดเกิดขึ้นและได้ สำเร็จเกิดขึ้นในวาระที่หนึ่งไปแล้ว
รวมกันนะคะอยู่ที่ไหนอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะ ให้ประกาศผล รางวัล
สีวลีครับเป็นภาพยนตร์พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วก็
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่พิธีสำคัญของทางหาดใหญ่นะฮะเป็นพิธีของสมโภชมหาโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมแล้วก็ สอง องค์นะ
ใช่ค่ะค่ะสองเกจิคือต้องบอกว่างานนี้คือ เรียกได้ว่าคือมีทั้งแบบพระเกจิแล้วก็มีแต่เรื่องมงคลดีกว่านะคะในงานนี้เลยค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่ออกพรรษาแล้วเนี่ยก็จะมี พิธีกินเจนะครับของชาวจีนซึ่งก็เป็นพุทธนิกายที่เรานับถือกัน ก็เหมือนกับว่าเราได้หลังจากที่ บางคนก็เล่าเข้าพรรษาแล้วเนี่ยช่วงกินเจเราก็ได้เหมือนกับได้ล้างระบบร่างกายคือเรา ละเว้นชีวิตนะครับทำจิตให้บริสุทธิ์ถือศีลก็ทำต่อไป แล้วก็ร่างกายมันก็ได้ reset เราไม่ต้องกินเนื้อนะเราก็กินแป้งแต่เราต้องควบคุมปริมาณนิดนึง
ก็ทานผักเยอะแล้วเดี๋ยวนี้มันเขาก็มีเป็นแบบเหมือนโปรตีนอะไรที่ชดเชยได้แบบได้เป็นอย่างดีด้วยบางคนบอกว่ากลัวทานเจจะขาดสารอาหารตอนนี้นี่คือไม่แน่นอนแล้ว
ได้ทั้งมุมของสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็
เรื่องของบุญ
ได้ของบุญด้วย
ละเว้นชีวิตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วงานนี้คือมัน
เป็น
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอีเวนต์ต่อเนื่องของบุญ
ค่ะเป็นจิตกุศลเพราะงานนี้เรามีเป็นงานพุทธาภิเษกด้วยนะคะก็มีพระเกจิหลายๆท่านที่ เป็นองค์สำคัญรูปสำคัญของทางหาดใหญ่ทางภาคใต้ด้วยมาร่วมคือถือได้ว่างานนี้นี่คือแบบอิ่มบุญกันจริงๆค่ะ
ยากมาก
ใช่ค่ะ
แต่ละองค์เนี่ยมาจากต่างที่กันแล้วก็การที่มารวมได้ในวันนี้เราก็ได้น้ำมนต์
ค่ะ
เปียกลอยไปทั้งตัวเราก็รู้สึกว่า มันมีความเป็นสิริมงคลมากเลยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ทั้งน้องตนและพี่เอฝากผลงาน
ได้ค่ะก็อย่าลืมนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องพระสีวลีค่ะยังไงตรงก็ยังอยากให้ทุกท่านนะคะติดตามเพราะว่าเรื่องนี้นอกจากจะได้แง่คิดในเรื่องของพระธรรมคำสอนแบบง่ายๆแล้วนะคะเรายังได้รู้จักประวัติขององค์พระสีวลีแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องแบบว่าไปอ่านหนังสือหรือทำความเข้าใจให้ยุ่งยากเรื่องนี้นี่คือทุกท่านรับรองได้ว่าจะซาบซึ้งมากๆด้วยค่ะ
เรื่องราวของพระอรหันต์ที่มีลาภมากฝากไว้ด้วยครับพระสีวลีครับทุกโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้ครับ
พระโพธิสัตว์กวนอิมครั้งที่หนึ่งขอ